นะครับ อันนี้เราแลกกิจกรรมมา นี่บอกว่าเติมแล้วแลกมา บอกว่า ของอภิมหาโหด ลองเปิด อันนี้สินะ โอ้โหย แม่งของดีแน่ๆมันรีบไปแลกมาเลยเนี่ย อ้าว ดีป่ะวะเนี่ย ช่างมาเถอะเอาไว้ใช้2 ล้าน เหมือนตัวกากไงก็ไม่รู้ โอเคได้นี่มา หมดแล้วใช่ไหม นี่เปิดกุญแจทองโชว์ด้วย ครับ นักเตะ เต็มเต็ม ไม่มีอะไรดีแล้วได้80นี่เปิดนี่อีก5 อัน ว่าแม่งได้ตัวกากแน่เลยจบแล้ว